สวัสดีครับพบกับผม zeromanv2 เช่นเคย โดยวันนี้เราก็จะมาสปอยอนิเมะจีนที่ชื่อว่า yaoguai mingdun ที่เป็นเรื่องราวของเด็กหนุ่มที่จู่ๆวันหนึ่งเขาเกิดมีแฟนสาวเป็นดาวโรงเรียนสุดสวย และที่หักมุมกว่านั้นก็คือหญิงสาวที่พระเอกได้เป็นแฟนด้วย เธอกลับกลายเป็นจิ้งจอก และเรื่องราวการคบกันของพระเอกกับจิ้งจอกสาวพันเสน่ห์ตัวนี้จะเป็นอย่างไร ก็เชิญไปรับชมคลิปกันได้เลยครับ เปิดเรื่องมาเราก็จะเห็นหญิงสาวคู่หนึ่งเนี่ยกำลังเล่นฉากสยิวกิ้วยามค่ำคืนกันอยู่ ระหว่างนั้นพระเอกของเราเขาก็บังเอิญมาเห็นเข้าพอดี แล้วคิดว่าใครมันช่างจังไรมาโบบาจวบๆในยามค่ำคืนกันฟ้า และด้วยความอิจฉานะครับพระเอกก็ทนเห็นภาพบาดตาบาดใจไม่ได้รีบวิ่งจากไปทันที โดยที่หารู้ไม่เลยว่าสิ่งที่เขาเห็นนั้นมันไม่ใช่การมีเพศสัมพันธ์ของคู่รัก แต่มันเป็นการที่ปีศาจตัวหนึ่งเนี่ยกำลังดูดเอาพลังจากชายคนหนึ่งอยู่ จากนั้นพระเอกของเราเขากลับมานอนฝันหวาน ฝันถึงสาวอันเป็นที่รักคนหนึ่งที่เขากำลังแอบชอบอยู่ โดยผู้หญิงคนนี้เธอเป็นดาวโรงเรียนชื่อว่าซูจิ๋ว ส่วนพระเอกของเราชื่อว่าเฟิงซีนะครับ ในระหว่างที่พระเอกของเรากำลังเคลิ้มๆกับฝันที่แสนหวานจะดูดดื่มอยู่นั่นเอง อยู่ดีๆนะครับเขาก็เห็นใบหน้าของหญิงสาว คนที่เขารักกลายเป็นปีศาจขึ้นมา และนั่นมันก็ทำให้เขาเนี่ยตกใจสะดุ้งตื่นขึ้นมาทันที วันต่อมาที่โรงเรียนพระเอกเขาก็เรื่องที่เขาฝันเมื่อวานเนี่ยมาเล่าให้กับพวกเพื่อนๆฟัง ไอ้พวกเพื่อนพระเอกมันก็แสนดีเกินบอกว่าพระเอกน่ะฝันอะไรลมๆแรงๆน้ำหน้าซื่อๆอย่างพระเอกน่ะหรอ จะมีปัญญาไปคบกับหญิงสาวที่เป็นดาวโรงเรียนอย่างซูจิ๋วได้น่ะพระเอกมันก็ว้ากบอกว่า เฮ้ย ฉันทนอยู่นานแล้วนะ ไอ้พวกปากหมา ฉันจะบอกพวกแกอีกครั้งชัดๆเลยว่า ฉันน่ะชอบซูจิ๋วที่สุดในโลกเลย ในจังหวะที่พระเอกนะครับมันมัวแต่โม้ทันใดนั้นหญิงสาวคนที่พระเอกกำลังกล่าวถึงเนี่ย เธอก็มาได้ยินเข้าพอดี เธอก็เลยพูดว่า เฟิงสีเมื่อกี้นายพูดจริงเหรอพระเอกนะครับก็ตะกุกตะกากบอกว่า คือที่ฉันพูดเมื่อกี้น่ะ มันคือ จังหวะนั้นแทนที่ซูจิ๋วนะครับ เธอจะเดินมาบอกพระเอกซัดป้าบ เธอกลับชวนพระเอกน่ะกลับบ้านพร้อมกันกับเธอแทน ต่อมาทั้งสองคนเนี่ยก็มาเดินเดทท่ามกลางบรรยากาศที่โรแมนติกทำเอาพระเอกเนี่ยแอบคิดว่า นี่ฉันฝันไปหรือเปล่าเนี่ย คนอย่างฉันน่ะนะ จะได้มาเดทกับซูจิว ระหว่างนั้นซูจิวนะครับ เธอก็เล่าให้ฟังว่าเมื่อ2วันก่อนที่โรงเรียนแห่งนี้ มีการฆาตกรรมกันเกิดขึ้น และเพราะแบบนั้นมันก็ส่งผลทำให้เธอเนี่ยกลัว จนเธอต้องชวนพระเอกมาเดินกลับบ้านเป็นเพื่อนด้วย พระเอกเนี่ยเขาก็พูดว่า อ๋อ เรื่องนั้นฉันก็ได้ยินมาเหมือนกันนะ แถมฉันยังได้ข้อมูลมาว่าคนที่ถูกฆ่าก่อนที่เขาจะตาย พวกเขาได้ทำกิจกรรมเล่นโยกเยกบนเตียงกันด้วย มันน่ากลัวจังเลยเนอะ งั้นเหรอ งั้นจะให้ฉันปกป้องนายแทนไหมล่ะ เฟิงสีนี่ดูน่ารักจังเลยเนาะ น่ารักจนน่ากินมาก จังหวะนั้นพระเอกของเรานะครับ เขาก็เห็นภาพหลอนจนเกือบสะดุดล้ม แต่ซูจิ๋วเนี่ยเธอก็ช่วยจับมือพระเอกไว้ แล้วบอกว่าไม่เป็นอะไรนะ พระเอกก็บอกเออ ไม่เป็นไร สงสัยฉันจะตาฝาดไปเองน่ะ นี่เฟิงสี ฉันน่ะสนใจในตัวนายนะ นายจะโอเคไหม ถ้าพวกเราจะคบกัน คบกันเหรอ แน่นอนสิ ฉันอยากไปเดทกับนาย งั้นสุดสัปดาห์นี้เราไปเดทกันเนอะ จากนั้นมันต่อมาพระเอกเขาก็ต้องตกกระไดพลอยโจรต้องมาเดทแบบงงๆ ระหว่างนั้นภาพก็ตัดมาที่ปีศาจสาวตัวหนึ่งที่กำลังทำการล่อลวงชายแก่อยู่ โดยไอ้ชายแก่ที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย มันก็มัวแต่หื่นอย่างเดียวบอกว่า หนูจ๊ะทำไมไปรอพี่ที่เตียงล่ะจ๊ะ เดี๋ยวคืนนี้พี่จะจัดบั้งไฟพญานาคให้หนูแบบชุดใหญ่เอง อีปีศาจสาวเนี่ยก็บอกว่าเหรอคะเสี่ย แต่หนูน่ะมีอะไรที่น่าตื่นเต้นกว่านั้นอีกนะคะ กับด้านนางเอกนะครับ หลังจากที่เธอเนี่ยฉุดพระเอกมา เธอก็ทำการลองเสื้อชุดนู้นชุดนี้ และบอกว่า นี่ฉันสวยไหมพระเอกก็บอกว่าสวยสิ เธอน่ะสวยอยู่แล้ว จริงเหรอ งั้นฉันซื้อหมดเลยนะ อะไรนะ หมดเลยงั้นเหรอ ชิบหายแล้ว โอ้ ดูสิ เงินกระเป๋าตังค์ฉัน มันกลายเป็นขุยผงไปหมดแล้ว และระหว่างที่พระเอกนะครับกำลังเศร้าใจ ทันใดนั้นก็มีชายแก่คนหนึ่งเนี่ยตกลงมาจากฟ้า โชคดีที่นางเอกเธอไวคว้าพระเอกหลบไว้ได้ทัน แต่ด้วยความที่พระเอกของเราแม่งขี้กลัว มันก็เลยสลบไปทันที โดยก่อนสลบนะครับ มันก็แอบเนียนขอจับนิดจับหน่อย โดยที่นางเอกของเราเนี่ยเธอก็ยินดีแถมยังบอกว่า ก็ฉันบอกแล้วไง ว่าฉันจะปกป้องนายเอง เพราะว่านายน่ะเป็นคนพิเศษสำหรับฉัน ส่วนชายแก่ที่ตกลงมาเมื่อกี้นะครับเขาก็ตายคาที่ และไม่ต้องสืบเลยว่าเขาตายเพราะถูกปีศาจสาวตัวนี้น่ะเล่นงานเข้า จากนั้นต่อมาด้วยความที่พระเอกใช้เงินซื้อของให้นางเอกไปเยอะทำให้เขานั้นมีเงินใช้ไม่พอ เขาก็เลยต้องมาทำงานแจกใบปลิว หารายได้เสริม ในจังหวะที่เขานะครับกำลังทำงานอยู่ เขาก็ได้ยินเสียงผู้ชายเนี่ยร้องขอความช่วยเหลือออกมาจากห้องที่อยู่ตรงหน้านี้พระเอกเขาก็พยายามจะแอบฟังเสียง ว่าข้างในน่ะมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ จังหวะนั้นผู้หญิงผมแดง เธอก็เปิดประตูออกมาเกือบจะชนพระเอก แล้วสัมผัสได้ว่าตัวของพระเอกนั้น มีพลังพิเศษอะไรบางอย่างแอบแฝงอยู่ เธอก็เลยบอกว่าคุณเป็นอะไรไหมคะ พอดีฉันเปิดประตูมาไม่ดู ก็เลยทำให้คุณบาดเจ็บ อ๋อไม่ครับ ผมไม่ได้เป็นอะไร ว่าแต่เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงคนร้องขอความช่วยเหลือ มันเกิดอะไรขึ้นกันหรอครับ อ๋อ ไม่มีอะไรหรอกค่ะ ฉันแค่กำลังเล่นสนุกกับเพื่อนๆอยู่ คุณสนใจมาสนุกด้วยกันไหมคะ อยากจะเล่นตัวต่อตัวกับฉันไหม เข้ามาสิ เข้ามาก่อน ตอนนั้นเองนะครับยายผู้หญิงผมแดงเนี่ยก็ใช้มนต์เสน่ห์พยายามจะให้พระเอกเนี่ยตามเข้าไปในห้องเชือด แต่โชคดีที่จังหวะนั้นเสียงลิฟต์ก็ดังขึ้นทำให้พระเอกหลุดจากมนต์สะกด และเมื่อผู้หญิงผมแดงนะครับ เธอเห็นว่าแผนของเธอไม่ได้ผล เธอก็เลยเปลี่ยนเป็นทิ้งนามบัตรไว้ให้พระเอกแทน แล้วทิ้งท้ายไว้ว่าเธอชื่อฮีฮวน และถ้าพระเอกสนใจอยากสนุกกับเธอเมื่อไหร่ ก็อย่าลืมติดต่อมาล่ะ จากนั้นพอพระเอกไปปุ๊บนะครับ เธอก็ตัวสั่นด้วยความดีใจ ที่ในที่สุด เธอก็ใกล้จะได้ครอบครองตัวพระเอก และตอนเย็นพระเอกของเราก็มานั่งดื่มเหล้าแก้เซ็งที่ร้านข้างทาง และพอเวลาผ่านไปพระเอกของเราที่คออ่อนนะครับ มันก็นอนสลบเหมือดอยู่กับโต๊ะ จนเจ้าของร้านเนี่ยพยายามมาไล่ บอกว่า เฮ้ยไอ้หนุ่มกลับบ้านได้แล้ว กลับบ้านงั้นเหรอครับ งั้นเดี๋ยวผมโทรให้แฟนมารับแป๊บนึงก็แล้วกัน ทำไม เธอถึงไม่รับสายของฉันกันนะ งั้นโทรหาผู้หญิงคนนี้ให้ผมแทนแล้วกันนะครับ จากนั้นเถ้าแก่ร้านก็โทรหาหญิงสาวที่ชื่อว่าฮีฮวน จนเธอมารับพระเอกพร้อมพาเขาไปที่ห้องของเธอ ทางด้านพระเอกเขาก็ฟื้นขึ้นมาแล้วก็ตกใจ เอ๊ะ นี่ทำไมผมถึงมาอยู่ที่ห้องของคุณได้ล่ะ ฮีฮวนเธอก็บอกว่า นายพูดแบบนั้นฉันเสียใจนะ นี่นายลืมฉันแล้วงั้นเหรอ คืนนี้นายจะต้องเป็นของฉัน จากนั้นเธอก็พ่นลมอะไรบางอย่างออกมาใส่พระเอก ส่วนทางด้านนางเอกของเรานะครับเธอที่เพิ่งอาบน้ำเสร็จก็เพิ่งสังเกตเห็นว่าพระเอกเนี่ยโทรมา เธอก็พยายามโทรกลับไป แต่พระเอกก็ไม่รับทำให้เธอเนี่ยรู้สึกเป็นห่วง เธอจึงตามสืบหาที่อยู่ของพระเอกจนมาถึงหอพักที่พระเอกพักอยู่ โดยที่ระหว่างนั้นน้องฮีฮวนเธอก็ขึ้นคอมพระเอกบอกว่า นี่หนุ่มน้อย มาสนุกด้วยกันเถอะนะ ไม่ครับไม่ ผมมีแฟนแล้วนะครับ จังหวะนั้นนางเอกของเราเนี่ยก็โผล่มาจากไหนไม่รู้บอกว่า นี่ฟังซี นายกำลังทำอะไรอยู่น่ะ เฮ้อฉันไม่ได้ทำอะไรเลยนะ ไม่ได้ทำอะไรเลยงั้นหรอ แล้วทำไมนายถึงถอดเสื้อล่ะ นางเอกของเรานะครับ เธอก็ถามพระเอกด้วยน้ำเสียงที่น่ากลัว จนฮีฮวนเนี่ยเธอหงุดหงิดบอกว่า หนอยายนี่ นี่มันคือเหยื่อของฉันนะ นางเอกของเราเนี่ยเธอก็รับหมัดไว้ได้ก่อนจะขิงกลับไปว่า นี่มันคือพลังทั้งหมดของเธองั้นหรอยายอ่อน จากนั้นเธอก็โชว์คาราเต้กระโดดเตะก้านคอใส่ฮีฮวนซะกระเด็น จนพระเอกนะครับตกใจ นี่ซูจิว เธอเก่งขนาดนั้นเลยงั้นหรอ ระหว่างที่ซูจิวนะครับเธอมัวแต่หยอดคำใส่พระเอกอยู่ฮีฮวนเนี่ยเธอก็ใช้พลังปีศาจปล่อยเถาวัลย์ออกมาจับตัวของนางเอกไว้ แล้วก็จะเสียบร่างของนางเอกให้พรุนเป็นรูโบ สุดท้ายพระเอกนะครับก็เข้ามารับการโจมตีของฮีฮวนแทนนางเอก จนเขาได้รับบาดเจ็บสาหัส นางเอกก็เลยโกรธจัดได้ขึ้นหน้าบอกว่า หนออีแรดนี่บังอาจกล้ามาทำคนรักของฉันเหรอ ตายซะ จากนั้นตุ้มห้องก็ระเบิดเละ และนางเอกของเรานะครับเธอก็เผยร่างจิ้งจอกร่างที่แท้จริงออกมา แล้วปล่อยพลังเข้าปะทะกับยายปีศาจต้นไม้ จากนั้นยายปีศาจต้นไม้ที่เห็นว่าท่าทางไม่ดี เธอก็เลยถอยทัพหนีไปก่อนทำให้ในเวลาต่อมานะครับพระเอกเขาก็ฟื้นขึ้นมา แล้วก็ถามนางเอกว่า นี่เธอเป็นปีศาจเหรอ ทำไมล่ะ นายกลัวฉันงั้นเหรอเฟิงซี แน่นอนว่าฉันเป็นปีศาจ จากนั้นพระเอกเขาก็สลบไปอีกรอบ แล้วพอเขาตื่นขึ้นมาตอนเช้านะครับ เขาก็ไม่พบตัวนางเอกแล้วพระเอกเขาก็เลยมานั่งครุ่นคิดว่า เมื่อคืนน่ะมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะ สิ่งที่เราเห็นนั้นมันคือความจริงใช่หรือไม่ จังหวะนั้นพวกเพื่อนเกรียนของพระเอกก็เดินเข้ามา แล้วพอพวกเขาเห็นพระเอกนะครับทำหน้าซึม พวกมันก็แซวพระเอกเลยว่า เฮ้ยนี่เพื่อน แฟนของนายไปไหนซะแล้วล่ะ อย่าบอกนะว่านายโดนแฟนทิ้งน่ะ ให้พวกเราช่วยหาแฟนใหม่ให้ไหม จังหวะนั้นนะครับนางเอกก็โผล่มาแบบไม่ให้ซุ้มให้เสียงบอกว่า อะไรนะ จะไปหาอะไรให้เฟิงซีงั้นเหรอคะ เปล่าเปล่าครับ ขอโทษครับ เฟิงซีงั้นพวกเราไปก่อนนะ ต่อมานางเอกเธอก็ได้พาพระเอกเนี่ยมาที่ร้านอาหาร และเอาแว่นขยายอันนึงให้กับพระเอกบอกว่าให้พระเอกลองใช้ดูสิพระเอกก็ส่องดู โห นี่มันหูจิ้งจอกนี่นาใช่แล้วนี่มันคือแว่นส่องดูปีศาจนายลองส่องดูคนรอบๆตัวนายสิจากนั้นพระเอกนะครับก็ทำตามปรากฏว่าไอ้พวกคนที่อยู่ในร้านอาหารก็เป็นปีศาจหมดเลยนะครับจากนั้นระหว่างทางกลับบ้านนางเอกก็ได้เล่าเรื่องราวให้พระเอกฟังว่าปีศาจและมนุษย์ทั้งสองเผ่าพันธุ์ได้เคยอาศัยอยู่ร่วมกันบนโลกนี้มามากกว่า 1,000 ปีแล้วโดยสมัยก่อนก็เคยมีการทำสงครามระหว่างปีศาจกับมนุษย์แต่อยู่มาวันหนึ่งก็มีการทำหนังสือสัญญาสงบศึกขึ้นทำให้ปกติแล้วพวกปีศาจน่ะจะไม่โจมตีมนุษย์ยกเว้นในพวกที่ชอบแหกกฎอย่างเช่นยายปีศาจต้นไม้ที่พระเอกได้เจอไปก่อนหน้านั้นและนางเอกก็ยังเตือนให้พระเอกเนี่ยระวังตัวไว้เพราะเธอจะต้องกลับมาหาพระเอกอีกแน่ส่วนทางด้านยายปีศาจต้นไม้เธอก็ยังทำการไล่ล่าเหยื่อฆ่าผู้คนต่อไปเรื่อยๆจนพวกตำรวจนะครับเริ่มมีการเข้ามาสอบสวนเกี่ยวกับคดีนี้และพวกเขาก็ยังคอยจับตาดูยายปีศาจต้นไม้อยู่ตลอดส่วนพระเอกของเราน่ะหรอเขาก็ยังชิวๆนั่งแดกซาลาเปากำลังอร่อยเพราะมีนางเอกเนี่ยมาอ่อยแบบสม่ำเสมอ นี่เธอมีอะไรหรือเปล่าทำไมถึงมาหาฉันน่ะทำไมล่ะฉันจะมาหาแฟนของฉันบ้างไม่ได้หรอ ว่าแต่วันนี้ฉันมีเรียนตอนบ่ายนายห้ามออกไปจากโรงเรียนนี้นะไปล่ะจากนั้นนางเอกเธอก็เดินจากพระเอกไปโดยไม่ฟังพระเอกบ่นเลยก่อนที่ต่อมาตอนกลางวันพระเอกก็แว่นส่องปีศาจมาเล่นสนุกและพอเขาส่องไปส่องมาเขาก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมพวกเพื่อนๆของฉันถึงไปตกหลุมรักเจ้าต้นไม้นั้นได้นะเจ้าต้นไม้นั่นมันมีดีอะไรแล้วพอพระเอกเอาแว่นส่องออกเขาก็พบว่าไอสิ่งที่พวกเพื่อนๆพระเอกกำลังหลงอยู่นั้นมันก็คือยายปีศาจสาวต้นไม้พระเอกของเราเนี่ยก็พยายามจะหนีแต่ก็โดนเธอนะครับจับตัวไว้ว่ายังไงเจอกันอีกแล้วนะสุดหล่อนี่เธอมาที่นี่ได้ยังไงกันน่ะช่วยฉันด้วยสู้ระหว่างที่พระเอกกำลังจะตะโกนยายปีศาจต้นไม้นะครับเธอก็ขู่บอกว่าถ้านายส่งเสียงดังแล้วก็ฉันจะฆ่าเพื่อนของนายทิ้งซะ มากับฉันซะสิเด็กน้อยจากนั้นพระเอกก็กลายเป็นเด็กดียอมตามยายปีศาจต้นไม้มาบนดาดฟ้าที่ลับตาคนพระเอกก็ถามว่าเธอต้องการอะไรกันแน่น่ะทำไมถึงเอาแต่มาคอยยุ่งกับฉันอยู่ได้นายก็น่าจะรู้นี่ว่าฉันต้องการอะไรฉันก็ต้องการพลังชีวิตที่อยู่ในตัวของนายไงล่ะเมื่อฉันกินนายแล้วฉันก็จะได้พลังนั้นมาพระเอกก็ถามต่อว่าการที่เธอไล่ฆ่ามนุษย์แบบนี้เธอไม่รู้สึกเสียใจบ้างหรอใจปีศาจต้นไม้เธอก็หัวเราะก่อนที่เธอจะเล่าถึงสิ่งที่โหดร้ายที่พวกมนุษย์เคยทำไว้ในอดีตทั้งการฆ่าสิ่งมีชีวิตเล็กๆอย่างเช่นมดทั้งการทอดทิ้งสัตว์เลี้ยงทั้งการตัดไม้ทำลายป่าพฤติกรรมเหล่านี้น่ะล้วนเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจากความเลวของพวกมนุษย์พวกมนุษย์น่ะควรจะหายไปจากโลกใบนี้และเธอก็ยังเสริมอีกว่าสมัยก่อนเธอก็เคยอยากเป็นมนุษย์มาก่อนและภาพก็ตัดมาให้เห็นอดีตเป็นช่วงสมัยที่เธอน่ะยังเด็กๆโดยตอนนั้นเธอยังเป็นปีศาจต้นไม้ตัวน้อยๆใช้ชีวิตอยู่ในป่าและมีเพื่อนผู้ชายอยู่คนหนึ่งทั้งเธอและเด็กผู้ชายคนนั้นก็สัญญากันไว้ว่าถ้าสักวันหนึ่งพวกเขาได้กลายเป็นมนุษย์พวกเขาจะแต่งงานกันแต่ทว่าต่อมาพวกมนุษย์ก็ค่อยๆเริ่มทำการตัดไม้ทำลายป่าค่อยๆทำลายทรัพยากรธรรมชาติไปทีละเล็กทีละน้อยจนพวกปีศาจต้นไม้อย่างพวกเธอค่อยๆสูญเสียพลังในตัวไป และกำลังใกล้ตาย เด็กชายกับพวกภูตต้นไม้ตัวน้อย พวกเขาที่รู้ว่ายังไงพวกเขาก็ไม่รอด พวกเขาก็เลยทำการสละพลังชีวิตให้กับเด็กสาวคนนั้น เพื่อให้เด็กสาวคนนั้นได้มีชีวิตรอดทำให้ต่อมาเด็กสาวคนนั้นก็เลยมีความเกลียดชัง และโกรธแค้นพวกมนุษย์เป็นอย่างมาก และแน่นอนว่าเด็กสาวคนนั้นตอนนี้ เธอก็มาอยู่ตรงหน้าพระเอกแล้ว และเธอก็ทำการปลดกางเกงของพระเอกออก เตรียมตัวจะรับประทานพระเอกเต็มที่ จังหวะนั้นนางเอกของเรานะครับ เธอก็สัมผัสได้ว่าพระเอกกำลังมีอันตราย แล้วก็ตัดจบตอนนี้ไป เป็นยังไงบ้างครับทุกคนสนุกกันไหมครับ กับอนิเมะเรื่องนี้ ถ้าทุกคนอยากให้ผมทำเรื่องนี้ต่อ ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกให้ผมทำต่อด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้กับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ